ทดลองดูนะคะว่า จะเอาผงชาเนี้ยเอาไปโรยโคนต้นไม้นะคะ ว่า จะได้ผลแค่ไหนนะคะ อันดับแรกก็ต้องทดลองด้วยตัวเองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมที่คุณครูจะขอนำเสนอ กิจกรรมอันนี้จะต่อยอดค่ะ เป็นการต่อยอดของการเก็บ ถนอม ผงชา ที่เราชงทานกันแล้ว มันจะเหลือ เศษชานะคะ ก็นำมาตากนั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาดูเลยนะคะว่าคุณครูจะ อ่าได้ผงชามากน้อยขนาดไหนนะคะ
ค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้นะคะคุณครูก็จะชวนเพื่อนๆมา ดูนะคะว่าผงชาที่คุณครูตากเอาไว้นั้น เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ตากมาหลายวันแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ก็แห้งพร้อมที่จะเก็บเอาไว้ ใช้ประโยชน์นะคะ นี่นะคะผงชาที่คุณครูตากเอาไว้ ประมาณ สี่ห้า แดดนี่แหละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนจะตกบ่อย คุณครูก็ต้องใช้เวลาตากนาน แต่ตอนนี้แห้งมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่คือผงชาที่ชงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คุณครูก็เอามาตากแดดแห้ง เดี๋ยวคุณครูจะเก็บนะคะ เก็บเอาไว้ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าสรรพคุณของผงชาเนี่ย มีอะไรบ้างมากมายเลยนะคะ อันดับแรกก็คือ กำจัดกลิ่นได้นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปโรยเป็นปุ๋ยต้นไม้ได้นะคะ หรือยังสามารถที่จะใช้ดับกลิ่น ในตู้เย็นก็ได้นะคะนี่ค่ะเนี่ย มีประโยชน์มากเลย ข้อสำคัญจุดประสงค์แรกคุณครูก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยค่ะ เอาไปใช้ในสวนของคุณครูนะคะ มา มาเก็บพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้คุณครูก็เก็บผงชาที่ตากแห้งไว้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองทดลองดูนะคะว่า จะเอาผงชาเนี้ยเอาไปโรยโคนต้นไม้นะคะ ว่า จะได้ผลแค่ไหนนะคะ อันดับแรกก็ต้องทดลองด้วยตัวเองก่อนนะคะ ไปไปดูกันเลยค่ะว่าคุณครูจะเอาผงชาที่คุณครูตากแห้งแล้วนะ เอาไปโรยต้นไม้จะทดลองนะคะ คุณครูจะทดลองนะคะ โดยใช้ผง เนี่ยค่ะ ลองโรย ตรงต้นไม้นะคะ นิดหน่อย โรยรอบๆ ค่ะเดี๋ยว โรยอันนี้ต่อนะคะเนี่ย ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆคุณครูจะ เพื่อนๆมาทานอาหารมื้อเที่ยงกับคุณครูนะคะ นี่ ราดหน้าเกี๊ยวกรอบค่ะ ใส่ให้หมดเลย เรามาทาน ราดหน้าเกี๊ยวกรอบกับคุณครูนะคะ ตอนนี้มันไม่กรอบแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ากว่าจะทำโน่นทำนี่เสร็จ เกี๊ยวของคุณครูก็เลย เปียกหมดแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ทานได้ค่ะ รีบทานก่อน ที่เจ้าน้องมาดีกับมารวยจะมากวนคุณครูค่ะ ตอนนี้โดนดุไป ยังกลัวอยู่ เดี๋ยวสักพักก็เนี่ยค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว ยังไม่ทันไรเลยพูดยังไม่ทันจบเลยค่ะเพื่อน ปราบเขาไปได้แป๊บเดียวแล้วค่ะ มาอีกแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้มากวนแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ